ดีทุกคนนะครับวันนี้ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวชุด ระดับตำนานตัวใหม่ ซึ่งมันก็เมื่อเดือน 5 นะแต่ผมเพิ่งรีวิวนี่จะเป็นชุดตัวนี้นะครับผมโอ้มีสองสีด้วยนะ ไม่ผมไม่ใช่มันต้องอันนี้สีเนาะอันนี้คือสีฟ้านะครับส่วนอันนี้คือสีแดง จะเปลี่ยนยกเซตเลยอันนี้คือสีแดงนะครับผม นี่อันนี้คือสีฟ้าสีแดงนะครับมาพร้อมกับท่าทางคู่ด้วยอันนี้ผมก็แต่งมาให้ดูด้วย นี่ท่าคู่ตัวใหม่มีท่าแบบท่า วินรัตติกาลแบ็คแมนจะชัดมีการ์ดต่อสู้ด้วยครับอันนี้ผมก็ใช้อยู่นะเป็นการ์ดเคลื่อนไหวนั่นเอง ส่วนท่าเปิดตัวแนวนี้นะครับผม อันนี้มันจะมีการลอยด้วยนะครับเป็นท่าเปิดตัวที่เท่มากๆเลย นี่ก็จะเป็นสีสันสดนะครับผม สวมใส่ชุดระดับตำนานเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูระดับ ฟาว นะครับอันนี้ผมใส่ในชุดสีแดงนะผมว่าชุดสีแดงมันเท่ดีนะแต่ทรงผมก็ชอบลำดับของผมอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าเอ้ย 20,000 200,000 ไม่รู้นะ โอเคแล้วมันยังมี Hyper Book ตัวใหม่ด้วยนะ ใน Hyper Book ก็จะมีมอเตอร์ไซค์บวกความเสียหาย2ลดความเร็วแนนที่ลบ บวกความเร็วอะไรบวกความเสียหาย2ลดความเสียหาย1ลบการควบคุมซึ่งนี้มันไม่ค่อยมีผลอยู่แล้วนะ แล้วก็มีกล่องใต้ กระเป๋า ไออะไรวะเนี่ยไอตัว นี้คือไอวอลนะครับผมนี่เปลี่ยนเป็น2 หน้าแล้วก็คาตานะ ปืนฟาร์มาส ท่า Hyper Book ไอท่านี้ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะแล้วก็ที่ผมชอบจริงๆคือตัวนี้สกายไดรนะครับผมนี่ โอ้ เท่มากเลย แต่เสียดายนะกระเป๋าผมนึกว่าจะเป็นกระเป๋าผ้าคลุมแบบไอตัวเนี้ยเนี่ยผ้าคลุมแบบมันจะมีผ้าคลุมอยู่ใช่ไหม เนี่ยกระเป๋าตัวเนี้ยมันจะเป็นนึกว่าจะเป็นกระเป๋าผ้าคลุมที่ไหนได้มาเป็นกระเป๋านี้เดี๋ยวติดตั้งทั้งแก๊งเลยนะ เอายืนเดี่ยวกันให้ดู ซึ่งมันก็ไหนนะอันนี้คือกล่องเป๋านะผมนี่แล้วจะใส่นี้นะ ส่วนอันนี้คือกล่องใต้สกายไดรฟ์โอ้โหเท่สุด แล้วก็มีมาด้วยท่าคู่นะผม ไหนหน้าท่าคู่ของเจ้านี่ครับผม เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกแล้วก็ใส่ท่าคู่นี้ไปนะ โอเคครับผมส่วนมอไซค์ก็ใส่ไปแล้วครับนี่มอไซค์ตัวนี้อย่างงาม โอเคครับผม skin ปืนต่อนะโดยที่ skin ปืนฟาร์มาสนะครับ แล้วก็ตัวนี้ฟาร์มาสอย่างเท่นะบวกลั่น2ด้วยนะดอกก็ แล้วก็ยังมีหมัดอีกนะครับผมนี่หมัดรัตติกาลตัวนี้ ก็ของอัศวินรัตติกาลก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะโดยจะแยกเป็น2คลิปก็คือจะเล่นในโหมด 4v4 โดยชุดสีแดงสีน้ำเงินพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ โอเคครับผมนะตอนนี้เราก็เข้ามา
The young Tatsuya knows how to get things done.
อยู่ในเกมเป็นที่ เรียบร้อยนะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะว่าวันนี้เราจะเล่นชุดแบ็คแมน2สีจะเป็นยังไงกันนะครับพร้อมไปเลยนี่คือชุดสีฟ้านะทุกคนนี่
ถึงเวลาลุยแล้ว
เท่ดีจริงชุดนี้ แบ็คแมนของแท้นะเขาแปลงร่างเป็นชุดแบ็คแมน ชุดอัศวินรัตติกาลเองแต่ผมก็งงเหมือนกันนะว่าเขาไปเอาแรงบันดาลใจมายังไงเพราะว่า ก็ยังไม่เห็นว่าจะมีกิจกรรมแมนแบ็ค นี่มาแบบชุดแนวแบบว่า พูดมาไงดี ล็อกหนึ่งอุ้ย
First blood.
ต่อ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 เกาะมาเพิ่มขึ้น2
Double kill.
คือผมก็อยากจะต้อง เกาะเยอะนะครับ อุ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่ยเขาเป็นคาตานะ
Double kill.
อุ้ยเชี่ยเขาเป็นเคียวเขาเป็นเคียวเขาเป็นเคียวโอ้ยเคียวเหรอ
Triple kill. Double kill.
ไม่ทันโอ้โหเซ็ง ของผมมันแนวระยะเพนชิดเนาะ เก็บ3อ่ะทุกคนคิดดูเท่เป็นไงนะครับ เดี๋ยวส่วนเรื่องท่าแปลงร่างผมจะข้ามไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะเอาชุดแปลงร่างไปเล่นคู่กับ
ขอของหน่อย
นั่นแล้วกันเนาะ จะเอาเป็นปืนอะไรดีวะซี่ก่อนแล้วกัน เกมนี้มันยังห่างชั้นเกินไป เอาซี่ก็บอกเดี๋ยวก่อนแล้วกันเนาะ บอกแล้วแบบ โอเคแค่นี้แหละ นี่มีหมัดด้วยอันนี้คือหมัดนะหมัดนี่ก็เหมือนหมัดมีดบินเลยเนาะคล้ายๆกันเลย วิ่งมาดิวิ่งมาดิ
First blood.
อุ้ย เฉียดหัว ด้านบน
ช่วยด้วย
ไอ้แย่ เอาเล่นไปเล่นไป
ขอบคุณนะ
แต่เรียบร้อยแตก
Double kill.
เอกเอามานี่ปืนเมียทั้งหมดเอามาหมดเลย โอ้ยปืนชาร์จทั้งนั้นเลยทุกคนดูดิ นี่นะครับตอนนี้เดี๋ยวรอบหน้าต้องเปลี่ยน skill หน่อยเอาลูกเสต้า คือลูกเตอร์ต้าไม่ใช้ได้ดีอยู่แต่ว่าไม่เหมือนลูกเตอร์ต้า
ของอยู่นี่
ขอของหน่อย
แค่นี้ก่อน ใช้ปืนชาร์จไปรัวๆนะครับ เนี่ยได้ข่าวว่าซองยาวตัวนี้มันจะมีไอ้ซองหนึ่งเนี่ยมันจะมี
ขอของหน่อย
skin เข้ามาใหม่ครับ ที่อยากให้มันมาเร็วๆเลย โหซื้อจะจน
ไปที่ airdrop
เพื่อนน่าจะขึ้นบนหมดแล้ว เอาไม่เห็นจริงดิ
นะ
เฮ้ยเกือบไปแล้ว เราเกือบไปแล้วเราเกือบไปแล้ว
First blood. Double kill.
เฮ้ยเมื่อกี้เขาไม่เห็นผมจริงๆนะทุกคน ผมก็แบบว่ายิงฟรีนะครับแต่เพราะว่าไม่ใช่ปืน
ขอของหน่อย
ระยะมันไกลที่จะใช้ปืนชาร์จนะเมื่อกี้ โอเคไม่ซื้ออะไรเพิ่มแล้วกันนอกเก็บตังค์ไว้กันเผื่อมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็จะได้ซื้อได้ นี่คือชุดแบทแมนสีฟ้าเดี๋ยวเราจะไปดูต่อนะครับเพราะว่าจะมีชุดสีแดงชุดหนึ่งนะซึ่งผมจะเล่นทีเดียวเลย2เกม สีฟ้ากับสีแดงมา
ของอยู่นี่ ไปที่ airdrop
นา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 ปาชัยปาติ ขอยิงฟรีทีหนึ่งเป็นไรไหม คือซองยาวหนึ่งนัดหนึ่งนัดนี่มันก็ดีนะ คือผมชอบเรียกว่าซองยาวหนึ่งนัดนะทุกคนโอ้ยอยู่ตรงนู้นโอ้ยอ้าวน็อกเฉย น็อกไวเกิน แตกครับ ท่านผู้ชม
First blood.
เจ็ดน็อกสอง เอ้าหมดเตียงเหรอ
Double kill.
เอ้าแล้วปืนใช้ประเภทเดียวกันหมดเลยทุกคนดูดิ
ของอยู่นี่ อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
อ่ะเก็บไปเลยละกันรัวๆเกกระสุนจำกัดนะครับผมสำหรับลูกซองมันได้แค่หนึ่งคนนะ เดี๋ยวเพิ่มเปลี่ยนปืนหน่อยแล้วกันเปลี่ยนจากคำสั่งเป็น
ปลดล็อก buff EP รวดเร็วให้ทุกคนแล้ว
ที่กระสุนละ อุ้ย EP รวดเร็วขอบคุณมากครับ จริงๆผมมีชุดตำนานอีกหนึ่งชุดนะแต่ผมยังไม่ได้รีวิวเลยเป็นไฮเปอร์บุฟเฟอร์โอ้โหนู่นฝั่งนึงอยู่ฝั่งนู้นฝั่งเราอยู่ฝั่งนี้ โอเคไปเลยรอแล้วฮะ เราจะใส่สเก็ตไปเรื่อยๆนะเราจะไม่สนใจภายนอกทั้งนั้น เพราะงั้นเรามีแผนการของผมอยู่ก็คือเราจะมาดักตรงนี้นะเพราะยังไงฝั่งนี้ถ้ามันมามันต้องมาทางนี้แล้ว แต่
First blood.
เฮ้ยล็อกคู่เป็น <laughs> เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย help me please help me please เพื่อนมาแล้วนะครับทุกคน
ช่วยด้วย
แต่เฮ้ยอยู่นี่ฮัลโหล ไอวอไอวอฮัลโหลนี่เพื่อนอยู่นี่ฮัลโหลไม่มีใครคิดจะช่วยเราเลยเหรอ แน่ชนะนะเพื่อน แต่เรียบร้อย
Double kill.
เพื่อน เดี๋ยวดูภาพเปิดตัวนับนี่เป็นก็ โอ้แล้วจริงๆท่านี้มันจะลอยอย่างนี้นะครับเวลาเราอยู่หน้าล็อบบี้นะเดี๋ยวผมให้ทำให้ดูแล้วกันนะคือสีแดงนะ อ้าว มาครับท่าคนแถวที่ ได้ปะคนมันลอยมา ดูลอยอยู่ด้วยน้ำหนักของผมก็คือ 26,041 นะครับตอนที่ชุดนี้ไปดูในเกมต่อไป โอเคครับผมนะนี่ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะ นี่ครับผม เฮ้ยทำไมเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อคนมัน ขาดหนึ่งคนนะเมื่อกี้
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
เฮ้ยทำไมคนเรามี 3เองอ่ะ เนาะจริงๆผมก็ยังไม่ได้ให้ทุกคนได้ดูการต่อสู้เลยนะการต่อสู้มันมีเยอะอยู่นะ นี่นะครับมาเฮ้ยไม่ได้เหรอการแข่งขันจบแล้วนะครับตอนนี้ โอเคครับผมมาแล้วครับคนหนึ่งจริงๆนึกว่าจะแบบว่าโดนไล่ให้ออกจากห้องนะมันมีเหมือนกันนะที่ต้องออกจากห้องเพราะว่าเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โหไม่ทัน โหทุกคนลุมมันเราเป็นเดียวเลย เฮ้ยเพื่อนพี่คุยเราว่า
First blood.
ผมว่าทรงผมชุดสีแดงมันดูสวยกว่าทรงผมชุดสีฟ้าให้ทุกคนดูที่หมัดผมเดี๋ยวโอ้โหสว่างจ้ามากเลยขนาดตายแล้วเนี่ย ขนาดตายแล้วนะเนี่ยหมัดยังสว่างเลย มาแล้วเป็นไง โอ้โห แตก
Double kill.
โอ้พันธมิตรก็37โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อนะ ไปแพ้ต้องไอนี่เกมแรกตัดสินเป็น2กับ3รอบนี้เอา E36 แล้วกันเพราะว่าเราแพ้ไปเมื่อกี้เกมนี้เราต้องตึงแน่นอนครับ ตึงแน่นอนกันนี้ ไปต่อสู้กันต่อนะครับ เราจะไม่ยอมแพ้เราจะต่อ หนึ่งชุดหนึ่งเกมนะรอบนี้ส่วนอีกชุดหนึ่งชุดที่เป็นชุดแปลงร่างก็จะมีเกมแยกหนึ่งเกมครับโดยชุดแปลงร่างผมก็จะไปไล่หาไอ้ไฮเปอร์บุ๊กให้แล้วกันเอาว่ามันอยู่ไหนบ้าง แต่ก็ที่ได้ไปแล้ว นี้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยถือเมื่อกี้ถือระเบิดอยู่เซ็งเลย แต่ตายเร็วมาก
First blood.
คือเมื่อกี้ผมมัวแต่ถือระเบิดไม่ได้ถือปืนก็เลย เพื่อนทางขวาคนนะ
Double kill.
ทางขวามันวิ่งไปแล้วแล้วก็ เฮ้ยมันวิ่งออกมาจากบ้านมันวิ่งออกมาจากบ้าน แล้วหนึ่งคิว ตัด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 โอเคเลือกปืนไปได้แค่ เรียบร้อย
Triple kill.
แต่เราตัวคิวเหมือนเดิม โอ้ยเมื่อกี้กะจะว่าแจม
ขอบคุณนะ
เอ๋มาหักฝั่งเราพอดี โอเคครับเดี๋ยวเราจะจริงจังนะเลิกต้องมาตาแล้ว
เยี่ยมเลย
เดี๋ยวตังค์ไม่พอซื้อของ ไม่ปืนเพื่อ พี่สาวทิ้งปืน
ขอของหน่อย
จากนั้นเราก็มีตังค์ซื้อปืน
ขอบคุณนะ
โอเคให้ปืนมาก็ได้ ได้ปืน AR มาก็ดีครับลูกโม่เอาไว้ยิงสักชิ้น โอเค AK มังกรโชว์เฟียวหน่อยโอ้โหโดนคนแรกเลย ไอ้มุมนี้มันแปลกมากนะวิ่งตัดอะไรโดนตลอด ขอปืนหน่อยแล้วกัน
First blood.
คิวกูดาวอยู่
โอ้ แล้วใครมันไปยืนอะไรทำตรงนั้น ได้คิวแล้วนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยแล้วเดี๋ยวปุ่มไอวอลผมทำไมปุ่มเล็กอ่ะ ฮะ แล้วทำไมปุ่มไอวอลมันไปรวมกับผม จริงๆปุ่มไอวอลมันต้องแยก
Double kill.
ในแมตช์ 4v4 เขาไม่แยกเขาแยกไม่แยกปุ่มไอวอลให้หรอ
ปลดล็อก buff EP รวดเร็วให้ทุกคนแล้ว
เพิ่งรู้นะเนี่ย อัปเดตใหม่เรา คือผมซื้อไอวอลแล้ว เดี๋ยวจะลองซื้อมันยังรวมกันอยู่ที่เดียวเลยแล้วผมกดปุ่มไอวอลคู่ไป เสร็จเลย
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวไม่เป็นไร ไหว ยังไหวอยู่นะ ไหวมากแล้วคิวเดียวทั้งเกม น่าดีมาก โอ้ยด้านบนด้านบน ด้านบน
First blood.
มีของบ้านกันด้วยนะโปรเจกต์ อ้าวไม่ได้ เอาได้ครับผมตัวสุดท้าย
Double kill.
มาลัดคิวเพื่อน เนี่ยสิแต่นี่ก็คือสิ่งนี้
ขอบคุณนะ
ปี ต่ออะไรต่อ เดี๋ยวเปลี่ยนปืนแล้วกันสามารถ
ของอยู่นี่
โอเคแค่นี้ ไปเดี๋ยวเราก็จบแล้วนะเกมนี้เกมสุดท้าย ถ้าชนะก็ถือว่าดี final แล้วเราก็ต้องหมดได้แค่2คิวตาย3สุดเยอะสุดในทีม เพื่อนๆสู้นะเราไม่ได้เก่งขนาดนี่คือ skin ปืนฟาร์มาของเป็นลั่น2นะ ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะในมุมผมไม่รู้ว่าใครคิดไงนะ อาจจะมีลั่นที่ดีกว่านี้ก็ได้นะเป็น skill ลั่น2เป็น skill แรกของลั่น2ผมนะ เลยมันไปปีน ทำซากอะไรอย่างเงี้ย
First blood.
มันไม่เห็นคนนะตรงนี้ ไประเบิดแทง แต่ น็อกหนึ่ง เฮ้ยไปขวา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 
Double kill.
มันอยู่ตรงไหนพอด้านล่าง
ช่วยด้วย
มันลงไปด้านล่างนะทุกคนตอนนี้ น่าจะใช้แผนการที่ว่าวิ่งแอบอยู่ด้านล่างแล้วก็ปั๊มยา เดี๋ยวเราจะวิ่งไปตามล่ามันดู
ขอบคุณนะ
เมื่อกี้อย่างกับมีคนโดดลงมาใช่ปะ เอ้ามันอยู่ไหนวะ มันกับมีคนอ้าวตายวง เพราะผมไม่ได้วิ่งเข้ามาอย่างเงี้ยแต่เขาวิ่งมาจริงเลย โอเคครับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย